เปิดตัวแล้ว iPhone SE รุ่นที่ 2 สเปคจัดเต็มใช้ชิป A13 Bionic ให้จอ 4.7 นิ้ว กล้องหลัง 1 ตัว กันน้ำมาตรฐาน IP67 ในราคาเริ่มต้นเพียง 14,900 บาท เปิดตัวแล้ว iPhone SE รุ่นที่ 2 สเปคจัดเต็มใช้ชิป A13 Bionic ให้จอ 4.7 นิ้ว กล้องหลัง 1 ตัว กันน้ำมาตรฐาน IP67 ในราคาเริ่มต้นเพียง 14,900 บาท สิ้นสุดการรอคอยของหลายๆคนแล้วนะครับ กับ smartphone สเปคสุดจัดในราคาน่าจัดจากทาง Apple กับ smartphone รุ่น iPhone SE รุ่นที่ 2 เพราะทาง Apple ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ ที่มาในราคาที่ทุกคนเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น กับราคารุ่นเริ่มต้นเพียง 14,900 บาทเท่านั้นครับ smartphone รุ่น iPhone SE รุ่นที่ 2 มีดีไซน์แบบเดียวกันกับ iPhone 8 ครับ คือมีหน้าจอแสดงผล Retina HD ขนาด 4.7 นิ้ว ด้านล่างมีปุ่มโฮมที่ฝังเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ Touch ID ไว้ครับ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องมีบอดี้โลหะผสานกับกระจก ที่มีมาตรฐาน IP67 กันน้ำลึก 1 เมตร นานสุด 30 นาที พร้อมกล้องหลัง 1 ตัวความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ที่สามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอด้วยโหมด Portrait และรองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดระดับ 4K อีกด้วยครับ และที่น่าประทับใจสุดๆไปเลยก็คือใช้ชิปเซ็ต Apple A13 Bionic เหมือนกับที่ใช้บน iPhone 11 ซีรีส์นั่นเองครับ และแบตที่ใช้งานได้นานถึง 13 ชั่วโมง พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็ว 18 วัตต์ ชาร์จจาก 0% ถึง 50% ได้ในเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นครับ เอาละครับ ถึงเวลาเราไปดูสเปคทั้งหมดของ smartphone รุ่นนี้กันแล้วครับ หน้าจอแสดงผล Retina HD ขนาด 4.7 นิ้ว ความละเอียด 1334 พิกเซล คูณ 750 พิกเซล รองรับเทคโนโลยี True Tone สำหรับปรับอุณหภูมิสีของหน้าจอ ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมโดยรอบอัตโนมัติครับ มีค่าความสว่างของหน้าจอสูงสุด 625 นิต ใช้ชิปประมวลผลแบบ Apple A13 Bionic กล้องหลังตัวเดียวครับ ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.8 รองรับการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ และถ่ายวิดีโอระดับ 4K กล้องหน้าความละเอียด 7 ล้านพิกเซล รูรับแสง f2.2 พร้อมรองรับการถ่ายเซลฟี่หน้าชัดหลังเบลอ รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 4G LTE มีมาตรฐานกันน้ำแบบ IP67 กันน้ำลึก 1 เมตร เป็นเวลา 30 นาทีครับ ให้ลำโพงคู่สเตอริโอ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบ Touch ID ฝังบนปุ่มโฮม มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีคือ สีขาว สีดำ และสีแดง Product Red ครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้นานถึง 13 ชั่วโมง พร้อมรองรับการชาร์จไว 18 วัตต์ ชาร์จจาก 0%ถึง 100%ในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นครับ แต่ในกล่องให้อะแดปเตอร์ 5 โวลต์ 1 แอมป์มานะครับ อยากชาร์จเร็วต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มเองครับ และยังรองรับการชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายอีกด้วยครับ smartphone รุ่น iPhone SE รุ่นที่ 2 นี้ มีความจุและราคาตามนี้ครับ ความจุ 64 กิกราคาอยู่ที่ 14,900 บาท ความจุ 128 กิกราคาอยู่ที่ 16,900 บาท ความจุ 256 กิกราคาอยู่ที่ 29,000 บาทครับ แต่ในตอนนี้ยังไม่มีการประกาศวันวางขายที่ประเทศไทยนะครับ สาวก Apple ก็ต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ